สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่หลายคนสงสัยว่า ทำไม Civic FK มือสอง ถึงมีราคาที่สูงกว่ารุ่นใหม่อย่าง Civic FE บางรุ่น ทั้งที่ FE เป็นเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด เทคโนโลยีก็ใหม่กว่า เครื่องยนต์แรงกว่า ระบบความปลอดภัยก็ดีกว่า แต่ทำไมคนยังยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อซื้อรถที่อายุเกิน ห้า ปีอย่าง FK ก่อนจะไปดูเรื่องราคา เรามาทำความเข้าใจรุ่นกันก่อนครับ Civic FK Generation ที่ สิบ ตัวถัง Hatchback วางขายในไทยช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ชื่อว่า Civic Hatchback FK รุ่นย่อยนิยมคือ อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า Turbo เกียร์ ซี วี ที จุดเด่นอยู่ที่ตัวถัง Hatchback ดีไซน์สปอร์ต ห้องโดยสารใกล้เคียงกับ เอฟ ซี ตัวถังซีดานรุ่นเดียวกัน Civic FE Generation ที่ สิบเอ็ด ตัวถังซีดาน เริ่มขายในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ตัวถังเป็นซีดานเท่านั้นนะครับ ไม่มีแฮชแบ็ก มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วีเทค Turbo และรุ่น สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี Hybrid การออกแบบภายนอกและภายในเรียบหรูขึ้น ช่วงล่างดีขึ้น ชุดความปลอดภัย Honda Sensing มาเต็ม ในแง่ของปีและเทคโนโลยี FE ใหม่กว่าชัดเจน แต่ในแง่ของรูปแบบรถ FK กลับให้ในสิ่งที่ FE ไม่มีเลยก็คือ ตัวถังแฮชแบ็ก เราลองดูราคาจริงจากตลาดรถมือสองในปัจจุบันนะครับ อัปเดตเดือนสิงหา สองพันยี่สิบห้า Civic FK Hatchback ปี สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบ ราคาตลาดอยู่ระหว่าง หกแสนสองหมื่น ถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่างกันตามเลขไมล์และของแต่งเพิ่มเติม Civic FE หนึ่งจุดห้า Turbo ซีดาน ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ราคามือสองอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาท ถึง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท รุ่น อี แอล จะราคาต่ำสุด รองลงมาคือ อี แอล Plus แล้วก็ อาร์ เอส Civic FE อี เอช อี วี อาร์ เอส Hybrid ปี สองพันยี่สิบสาม ราคามือสองอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาท ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาท ถ้าดูจากตัวเลขนี้จะเห็นเลยว่า FK ที่เก่ากว่ากับราคาเทียบเท่า หรือแพงกว่ารุ่นใหม่บางตัวของ FE ด้วยซ้ำ ที่ทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า ทำไม ราคาถึงได้ใกล้เคียงกันขนาดนี้ สาเหตุของราคาที่สูงผิดคาดของ Civic FK มีด้วยกันหลายปัจจัยครับ ผมจะขอแบ่งให้เห็นชัดๆ ดังนี้ หนึ่ง ตัวถังแฮชแบ็กมีเฉพาะใน FK รุ่น Civic เอฟ แอล Gen ใหม่ ไม่มีตัวถังแฮชแบ็กขายในไทยครับ ทำให้ผู้บริโภคที่ต้องการความสปอร์ต ความคล่องตัว หรือท้ายตัด ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องหันมามอง FK มือสองเท่านั้น สอง ความนิยมจากกลุ่มแต่งรถ Civic FK Hatchback เป็นรุ่นที่แต่งขึ้น ท่อไอเสียกลาง และกันชนที่มีเอกลักษณ์ มีของแต่งเยอะในตลาด ราคาไม่แรง หาอะไหล่ง่าย คนเล่นรถรู้ว่าซื้อมาแล้วขายต่อได้ ราคาไม่หล่น สาม ปริมาณในตลาดน้อย FK Hatchback ไม่ใช่รุ่นที่มีปริมาณสูงเท่า FC หรือ FE คนที่มีรถรุ่นนี้มักเก็บใช้ไม่ค่อยขาย ส่งผลให้supply ในตลาดต่ำ ราคาจึงทรงตัว สี่ FE Turbo มือสองมีจำนวนมาก กดราคากันเอง รถรุ่นใหม่ยอดขายสูง มีsupply มือสองออกมาจำนวนมาก คนขายแข่งกันลดราคา ทำให้ราคามือสองของ FE โดยเฉพาะรุ่น EL EL Plus ตกลงเร็วกว่าที่คิด แล้วในมุมของเทคโนโลยีล่ะ ใหม่กว่า เท่ากับดีกว่าเสมอไหม ถึงแม้ Civic FE จะมีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า แต่การตัดสินใจซื้อรถไม่ใช่แค่เรื่องของฟีเจอร์ครับ FE มีความเงียบในห้องโดยสารมากกว่า ระบบ Honda Sensing ที่ทำให้ FE ขับง่ายและปลอดภัย รุ่น e:HEV ประหยัดน้ำมันมากขึ้นในเมือง แต่บางคนยังไม่มั่นใจเรื่องไฮบริดในตลาดมือสอง อายุแบต ค่าบำรุงรักษาในอนาคต ราคาอะไหล่เฉพาะทาง สำหรับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถใช้ง่าย ซ่อมง่าย แต่งง่าย FK ยังคงเป็นทางเลือกที่ชัดเจน และไม่ต้องทำความเข้าใจระบบใหม่ สรุปคือ Civic FK มือสอง ยังยืนราคาได้ดี เพราะความหายาก ความนิยม การไม่มีตัวตายตัวแทนในเจนปัจจุบัน และกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการมันจริงๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับ Civic FE ที่แม้จะใหม่ แต่มีคู่แข่งเยอะกว่ามาก ทั้งภายในเจ้าเดียวกัน และค่ายอื่นๆ ในตลาดซีดาน หากคุณกำลังตัดสินใจ อยากได้ความใหม่ เทคโนโลยีจัดเต็ม Civic FE Turbo e:HEV คือทางเลือกที่เหมาะสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณอยากได้รถแต่งได้ ขับสนุก คาแรคเตอร์ชัด Civic FK มือสองก็อาจจะเหมาะสำหรับคุณเช่นกัน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก หากชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เราจะมาอัปเดตวงการรถมือหนึ่งมือสอง ขอบคุณที่ดูจนจบครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า